ขายค่ะได้กำไรหมื่นห้าฉันขายไปสามหมื่นค่ะ
ฮะ สามหมื่นเฮ้ยจะบ้าแล้วคุณเป็นสีไม่ขายได้ยังไงสามหมื่น
เดี๋ยว อ้าวก็ครูเดโชบอกเองเนี่ยซื้อมาหมื่นห้าขายสามหมื่นก็ได้กำไรแล้ว
จะบ้ายังไงผมซื้อมาตั้งห้าหมื่น
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น เคลื่อนไหวดิ นี่ยังชัดอยู่อ่ะเดี๋ยวลองนิ่งนี้ภาพนิ่งนี้ ไม่นิ่งเว้ย เดี๋ยวลอง slow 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 slow
อุ้ย ครูเดโช เอ้ย เอ้ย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 ไม่ต้องซ่อนค่ะอะไรแวบแวบแบบกดได้ถ่ายรูปได้นะคะน่ะจานเดโช
แหมครูเพ็ญศรีนี่ตาไวตลอดเลยนะครับเนี่ย
ครูเดโช ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยธรรมดานะฮะผมคนตาถึงซื้อมาก็ต้องของดีๆไปเลย
อูน่าจะจะแพงน่าดูแล้วเนี่ย
ช่วงนี้มันลดราคา
ลดราคา
ลดราคาสิครับถ้าไม่ลดราคาผมไม่ซื้อหรอกช่วงนี้เขาลดกระหน่ำ summer sale
เหรอ
ลดแลกแจกแถม
เหรอ
ผมซื้อมาถูกมากเลยรุ่นนี้
ถูกมากเหรอคะ
ถูก
ขอจับได้ไหมเนาะ
ได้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 ครับแต่เบาๆนิดนึงก็คือถ่าย slow ถ่ายภาพเคลื่อนไหวนี่ชัดมากเลยนะฮะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
หมื่นห้านี่ผมบอกให้เลยนะขายนี่กำไรเห็นเห็นถ้าขายนะกำไรเลยอะพูดจริงๆ
จริงเหรอคะ
เอ้า
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกล้องส่งให้เพื่อนดูในโซเชียลก่อนนะคะ
อ๋อส่งส่งให้เพื่อนดูเหรอครับ
ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวลงเลยลง Facebook เลยนะคะ
<laughs> ครับผมกำไรเห็นเห็นนะคุณศรี
กล้อง คุณภาพ ราคาน่ารักโอเค อ่า นี่คืออะไรคะ
ภาพเคลื่อนไหวครับลองดูชัดชัดมากเลย
<laughs> ชัดมากแล้วก็สวยมากเลยพอดีมือเลยอะค่ะ
เห็นไหม ครับผม ไปไหนวะ เอ้านี่ล็อกอีก กุญแจก็ไม่ได้เอามา
อ้าวไม่ไปกินข้าวเที่ยงเหรอคะเนี่ย
เอาคุณพี่ศรีครับ
คะ
ผมจะไปทานอยู่นะฮะแต่ว่าพอดีกล้องมันหายไปไหนไม่รู้นะครับเนี่ย
Sorry เพ็ญศรีลืมเอาตังค์ให้คุณค่ะ
เอาตังค์ให้
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับหมายถึงว่าครูเพ็ญศรี
ตังค่ากล้อง เพ็ญศรีเพ็ญศรีกล้องไปขายค่ะได้กำไรหมื่นห้าฉันขายไปสามหมื่นค่ะ
เยอะ ฮะ สามหมื่นเฮ้ยจะบ้าแล้วคุณเพ็ญศรีไม่ขายได้ยังไงสามหมื่น
เดี๋ยว อ้าวก็ครูเดโชบอกเองเนี่ยซื้อมาหมื่นห้าขายสามหมื่นก็ได้กำไรแล้ว
จะบ้ายังไงผมซื้อมาตั้งห้าหมื่น
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
ฉันก็นึกว่าคุณบอกว่าหมื่นห้านั่นคือความจริงที่ไหนได้มันคือ
ห้าหมื่น
คุณเอาเงินที่ไหนไปซื้อห้าหมื่นฮะ
โอ้ยคุณครับก็เงินเดือนที่เราได้กันนี่แหละครับ
เงินเดือนคุณเก้าพันห้า คุณซื้อกล้องตัวละห้าหมื่นคุณทำยังไงถึงได้เงินห้าหมื่นมา
ค่าห้องที่ผมอยู่ เดือนละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
เดือนละร้อยสามห้า
ใช่ ค่าน้ำค่าไฟเจ็ดสิบแปดบาทแล้วก็ค่ากินนู่นนี่จิปาถะ
อืม
ตกเดือนละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
รสนิยมคุณสูงมากเลยแต่รายได้คุณต่ำ นี่คืออะไรคะ คุณเสียเซลล์เหรอ
คุณครับมันขาดทุน
มันจะขาดทุนได้ยังไงคะเพราะฉันยังไม่ขายค่ะ นิสัยโกหกคบไม่ได้เสียจรรยาบรรณหมด หัดดูตัวเองบ้างเงินเดือน เก้าพันห้าร้อย มึงซื้อได้ไงห้าหมื่น ฮะมึงต้องอดกี่วัน เวลาเข้าเที่ยงก็ไปขอเด็กกินคนละคำสองคำก็อิ่ม แล้วเอาเงินมาซื้อกล้องห้าหมื่นทำไมถ่ายแล้วได้ถ่ายแล้วได้รางวัลเหรอมึงจะส่งเมืองคานไง
ผมขอแก้ตัวได้ไหมครับ
ไม่ต้องแก้ตัว
ผมขอทำไถ่โทษครูเพ็ญศรี
ทำอะไร
เย็นนี้ผมจะไปบ้านครูเพ็ญศรีครับ
ไปทำไม
ผมจะเอากล้องตัวนี้ถ่ายนูดครูเพ็ญศรี
อืมฉันหายโกรธแล้วได้
ใส่แค่สองชิ้นก็ได้
ชิ้นไหนคะ
แว่นตา
กับ รองเท้า
เย็นนี้เจอกันนะครับ
จ้ะรีบไปก่อนนะ
ครูเพ็ญศรีครับ
อะไรจ๊ะ
ไอ้กางเกงในตัวที่ขาดครูเพ็ญศรีทิ้งได้นะครับ
ทำไมคะ
เพราะว่ายางมันเปื่อยมากแล้ว
ฉันสะสมค่ะ
โอ้ยยังอยู่ นึกว่าหายไปแล้วนึกว่าโดนขายไปแล้วสามหมื่น โอ้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า